คอลัมน์คันปาก โดย ชอเชอ ให้ฟังอาจารย์วิษณุ ตั้งแต่ได้รับแต่งตั้งเป็นกุนซือของเสี่ยนิด-เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี เนติบริกร-วิษณุเครืองามมาทำงานอย่างเคร่งครัด ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ทุกวันอังคาร วิษณุจะไปที่ตึกสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สลค.ซึ่งมีห้องทำงานและสถานที่คุ้นเคยตั้งแต่รับราชการก่อน เสร็จแล้วจะนั่งรถยนต์มาตึกบัญชาการ1สถานที่ประชุมครม.โดยใช้ทางขึ้นฝั่งติดกับตึกนารีสโมสรแล้วค่อยๆเดินเข้าตึกไปอย่างช้าๆ ทางเข้าบริเวณนี้จะมีกองทัพนักข่าวคอยดักสัมภาษณ์บรรดารัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมประชุม วิษณุยังคงเป็นขาประจำเสมือนเมื่อครั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะต้องถูกจิ้มไมค์สัมภาษณ์ แม้ในช่วงรัฐบาลนายเศรษฐาเจ้าของฉายาเนติบริกรดูเหมือนจะไม่อยากให้สัมภาษณ์เท่าไหร่ เพราะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในครม.ไม่เหมือนกับตอนเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่มีความรับผิดชอบแต่ด้วยแรงอ้อนวอนประกอบกับความคุ้นเคยกับบรรดานักข่าวที่มักจะใช้มุกขอความรู้ข้อกฎหมายทำให้วิษณุใจอ่อนต้องปริปากอยู่เสมอ ขณะที่หลายครั้งเวลามีวาระสำคัญเข้าสู่การพิจารณาของครม.นักข่าวมักจะแซวอยู่เสมอว่า นายกหรือรัฐมนตรีมีใครขอความเห็นบ้างหรือยังคำตอบคือยัง ทำเอาหลายคนแปลกใจอุตส่าห์แต่งตั้งนักกฎหมายชั้นเซียนที่สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงนักมาแต่เหตุใดจึงไม่ใช้บริการกระทั่งมีคนเมาท์มอยให้ฟังตั้งแต่อาจารย์วิษณุมาคอยช่วยนั่งในครม.เพื่อความอุ่นใจของรัฐบาลว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแม้จะยังไม่มีการขอความเห็นจากปรมาจารย์กฎหมาย แต่มีครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยแสดงความเห็นเองมาแล้วโดยครั้งนั้นขณะกำลังพิจารณาเรื่องสำคัญอยู่อาจารย์วิษณุเลยกดไมค์อธิบายระเบียบข้อกฎหมายเองโดยทุกคนตั้งใจฟังและพออาจารย์วิษณุอธิบายเสร็จไม่มีใครพูดอะไรต่อ อาจจะด้วยเพราะเข้าใจที่อธิบายได้ถี่ถ้วนแล้วหรือเพราะประกาศสิทธิ์ของนายกไม่ทราบเพราะมีการแอบเมากันว่าเศรษฐาสั่งไว้ถ้าอาจารย์วิษณุอธิบายไม่ต้องเถียงฟังอย่างเดียว